แชร์
ไปดู
อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เราจะทำการทดลองเรื่องอะไรนะคะอ่า เราจะมาทำการทดลองเรื่องหลอดดำน้ำเห็นไหมคะ หลอดจะดำน้ำได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่ะอุปกรณ์ของเราที่จะมาทำการทดลองวันนี้มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่ะอุปกรณ์ของเราเลยอันแรกคือ ขวดน้ำเห็นไหม ขวดน้ำเปล่าใส่น้ำเกือบเต็มเลยนะสังเกตดีๆเห็นไหมลูกใส่น้ำเกือบเต็มขวดเลยนะคะอ่ะมีขวดแล้วนะอ่ะต่อไปคือหลอดนะคะของเด็กๆจะใช้เป็นหลอดข้องอใช่ไหมคะตามที่คุณครูพิมพ์แจ้งไปนะคะเราจะมีหลอดเอาอันต่อไปคือ ลวดหนีบกระดาษแบบนี้เลยหรือคลิปหนีบกระดาษแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมลูก อ่าแบบนี้เลยนะคะอ่ะอันสุดท้ายคือ กรรไกร อันสุดท้ายคือกรรไกร อ่าโอเค วันนี้เราจะใช้อุปกรณ์ทั้งหมดสี่อย่างนั่นก็คือขวดน้ำหลอดลวดหนีบกระดาษแล้วก็กรรไกรนะคะอ่ะเราจะมาเริ่มทำการทดลอง เรื่องหลอดดำน้ำกันนะคะอ่ะคนไหนนะ ที่เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วพร้อมที่จะทำการทดลองพร้อมกับคุณครูพิมพ์แล้วก็คุณครูหมวยนะคะเตรียมขวดน้ำเติมน้ำเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยแบบนี้เลยนะคะเตรียมขวดน้ำเอาไว้เลยนะคะส่วนคนไหน ที่วันนี้ไม่สะดวกทำการทดลองกับคุณครูพิมพ์ไม่เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูครูพิมพ์กับครูหมวยทำการทดลองก็ได้นะคะคนไหนที่ทำการทดลองนะคะอย่าลืมทำไมลูกถ่ายรูปตอนทดลองไว้ด้วยนะคะเก็บภาพให้กับคุณครูพิมพ์ด้วยนะ
หนูไม่มีหนูไม่มี
อ่าคนไหนไม่มีไม่เป็นอะไรเลยดูครูพิมพ์ค่ะ
มีไม่มี ไม่มี
อ่าโอเค เราจะมาเริ่มทำการทดลองแล้วนะคะอ้าวให้เด็กๆหยิบหลอดขึ้นมา อ่าให้เด็กๆหยิบหลอดขึ้นมาเลยนะคะหลอดของเด็กๆที่ใช้จะเป็นหลอดข้องอใช่ไหมคะที่มันสามารถงอได้ใช่ไหมลูกอ่าให้เด็กๆนะเอาข้องอนะพับลงมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่าดูดีๆนะเห็นไหม มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูกอ่า เห็นไหม อ่า คนไหนนะที่มันเป็นหลอดข้องอพับลงมาเลย เห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดนะ ตัดด้านที่ยาวที่สุด เห็นไหม หลอดฝั่งไหนที่ยาวที่สุด ตัดฝั่งที่ยาวที่สุดนะ ให้เท่ากับฝั่งที่สั้นที่สุดเลยนะคะอ่ะเราจะตัดแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดฝั่งที่ยาวที่สุดเลยแบบนี้นะคะ อ่า ตัดออกมาแล้วเขาทำไมลูกเขาจะเท่ากันแบบนี้ใช่ไหมอ่ะเห็นไหม ตัดมาปุ๊บจะได้เป็นทรงนี้เลยเห็นไหมทรงสามเหลี่ยมเลยเห็นไหมอ่ะ เห็นไหม อ่ะเป็นทรงสามเหลี่ยมเลย เป็นทรง A เลยใช่ไหมคะ เหมือนทรง A เลยแบบนี้เลยนะคะ อ่ะขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ลวด ลวดเสียบกระดาษนะ ขั้นตอนต่อไป เราจะเอาลวดเสียบกระดาษแบบนี้ เสียบลงไป ที่ฝั่งนี้ก่อนเห็นไหมเสียบเข้าปุ๊บใช่ไหมคะ มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่ออกสามารถออกมาได้ใช่ไหมมันจะเสียบแบบนี้ อ่ะเห็นไหม แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมลูกอ่า เสียบเข้าไปแบบนี้เลยเห็นไหมตอนแรกเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูกรั่วใช่ไหมเอาด้านนี้เสียบเข้าไปหนึ่งด้านอีกด้านหนึ่งเสียบไปฝั่งนี้ แบบนี้เลยนะคะอ่า หลังจากนั้นเราจะเอาลวดที่เหลือนะมาคล้อง เอาลวดที่เหลือมาคล้องนะคะคล้องเข้าไปแบบนี้เอาหลายๆตัวเลย เอาลวดมาคล้องต่อกัน อ่า อ่าแบบนี้เลยนะคะ อ่าประมาณนี้นะเราจะได้นักดำน้ำที่ผลิตจากหลอดแบบนี้เลยเห็นไหม เห็นไหมคะ
ไอเดียมาต่อ
เห็นไหมลูก
โอเคตอบได้แล้วนี่
อ่า เป็นแบบนี้นะเอาลวดมาคล้องต่อกันแบบนี้เลยนะคะ อ่าสักสามตัวสี่ตัวก็ได้นะอ่าเดี๋ยวเราลองดูอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนต่อไปแล้วเราจะเอาเจ้าหลอดนักดำน้ำเนี่ย ใส่ลงไปในขวดน้ำ อ่าเดี๋ยวดูกันนะเราจะเอาหลอดที่มีนะเอาหลอดนะจมลงไปในขวดน้ำแบบนี้ ปล่อยจมลงไปเลยอ่าเห็นไหม ตอนนี้หลอดมันลอยอยู่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมลูกพยายามนะ ให้หลอดมันจมไปเกือบหมดโดยการ อะไรกันเอานิ้วบีบนิดนึงก็ได้ลูกอ่าถ้าเกิดมันหนักถ้ามันเบาเกินไปเราอาจจะใส่ลวดเพิ่มอีกก็ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ลวดให้มันถ่วงน้ำหนักหน่อย มันเบาเกินไปคนไหนเบาเกินไปก็เพิ่มน้ำหนักนะคะ อ่ะ พิมลองดูสิ พิมใส่เพิ่มมานะของพิมรู้สึกว่ามันเบาเกินไปมันไม่จมก็เพิ่มน้ำหนักให้มันจมนะอ่า อ่ะเดี๋ยวเราลองดูอ่าโอเค ใส่ลงไปแบบนี้เลยเห็นไหมลูก เห็นไหมมันจะลอยอยู่แบบนี้นะคะเห็นไหม อ่าแบบนี้เลยนะคะ มันจะหลอดเราของเรามันจะจมลงไปอยู่ในน้ำแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมลูก เห็นไหมอ่าเห็นไหมโอเค เห็นไหมคะอ่าประมาณนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวพิมพ์รอนะคะคนไหนทำได้แล้วนะอย่าลืมและปิดฝาให้เรียบร้อยเลยนะคะ อ่า เมื่อเด็กๆใส่ขวดน้ำลงไปแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการทดลองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการทดลองนะคะเห็นหลอดอยู่ข้างในใช่ไหมลูกอ่าเห็นไหมตอนนี้หลอดมันลอยอยู่ใช่ไหมคะ เห็นไหมลูกอ่ะเดี๋ยวครูพิมพ์นะจะบีบที่ขวดน้ำแบบนี้เด็กสังเกตที่หลอดดีๆนะ ตอนนี้หลอดทำไมคะ หลอดมันจมมาอยู่ใต้ก้นใช่ไหมคะพอเราปล่อยปุ๊บทำไมลูก มันเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งนะ อ่าลองสังเกตดีๆอ่ะเดี๋ยวพิมพ์เอาตัวช่วยอีกอันนึงสีม่วง เดี๋ยวพิมพ์ใช้หลอดเพิ่มอีกอันนึงนะใช่ไหม อ่าครูพิมพ์ใช้อีกตัวอีกอันนึงมา ใส่เหมือนกันเลยเรามีหลายแบบ อ่ะ ใครมองไม่เห็นนะดูหลอดสีม่วงของครูพิมพ์ได้ ปิดเหมือนกันเลยอ่ะดูนะ ตอนนี้หลอดมันจมอยู่ข้างล่างอะนะดูเห็นไหม พอคุณปล่อยปุ๊บทำไมคะ เขาลอยขึ้นมาเป็นนักดำน้ำเลยเห็นไหมเขากำลังดำน้ำอยู่ใต้อะไรลูกใต้ขวดน้ำแบบนี้เลยเห็นไหมลูกเออเห็นไหม อ่าเขาเรียกว่าหลอดนักดำน้ำอ่า ลองทดลองดูนะคะว่าของเด็กๆจะทำได้หรือเปล่าคนไหนทำได้นะยกมือเลยแต่ครูพิมจะบอกเอาไว้ก่อนนะมันต้องใช้อะไรลูกใช้แรงในการบีบขวดมากๆเลยนะคะถ้าคนไหนนะเป็นขวดน้ำพลาสติกที่มันแข็งนะคะมันก็จะสามารถบีบได้ยากนิดนึงนะคะถ้าคนไหนขวดพลาสติกของเด็กๆทำไมคะ มันนิ่มใช่ไหมลูกมันสามารถบีบได้ง่ายมันก็จะทำให้ นักดำน้ำของเราเนี่ยลอยขึ้นได้ง่ายเห็นไหม อ่าเดี๋ยวคุณจะทำให้ดูอีกอันหนึ่งอ่าอันนี้เป็น หลอดนักดำน้ำอีกหนึ่งแบบนะครูพิมจะให้ทำอีกแบบหนึ่งด้วยนะอ่ะ อ่ะเอาลองที่หัวลองบีบอ่าเห็นไหมของครูหมวยก็มีเหมือนกันเห็นไหม เห็นไหมของครูหมวย ลอยได้เหมือนกันเลยอันนี้แบบที่หนึ่งนะนักดำน้ำของเราแบบที่หนึ่งคืออย่างที่เราทำเลยเอาคลิปลวดใช่ไหมมาต่อเป็นหางยาวๆเลยแบบนี้เลยใช่ไหมคะต่อไปเหมือนกันเลยใช้หลอดอันเดียวกันเลย ตัดครึ่งแต่เปลี่ยนจากเมื่อกี้เราห้อยใช่ไหมลูกอันนี้เราไม่ห้อยแล้วเห็นไหมเราทำเป็นเหมือนตัว เอ เห็นไหมคะ เราทำเป็นเหมือนตัว เอ เลยเราเอาลวดนะมาคล้องแบบนี้ เห็นไหม มันเป็นเหมือนที่เราทำอันแรกเลยใช่ไหมคะ เอาลวดนะมาคล้องปลายทั้งสองข้างเห็นไหมมันมีรูใส่ไหมลูก ใส่ทั้งสองข้างแบบนี้เลยเห็นไหมคะ อ่าเห็นไหมเราใส่ประมาณสักห้าหกตัวนะให้เขาถ่วงน้ำหนักเล็กน้อย แบบนี้เลยนะคะอ่ะ กิจกรรมนี้มันต้องใช้กล้ามเนื้อมือเยอะๆเลยนะถ้าคนไหนบีบไม่ได้นะรบกวนให้คุณพ่อคุณแม่บีบให้เด็กๆก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะบีบยากนิดนึงยิ่งเราใช้ขวดพลาสติกที่ไม่มีความยืดหยุ่นเนาะมันจะยิ่งแข็งใช่ไหมคะมันจะยิ่งจับไม่สามารถบีบขวดได้นะ อ่ะพิมพ์ลองแบบนี้นะคะ ดูซิว่าเปลี่ยน ชุดนักดำน้ำ แล้วมันจะดำน้ำได้เหมือนเดิมหรือเปล่าอ่าเราเปลี่ยนชุดให้เขาแล้วนะ เราใช้เป็นแบบนี้อ่า คนไหนนะถ้าเมื่อกี้มันยังยากอยู่ลองเป็นแบบนี้ ลองเป็นตัว เอ แบบนี้เลยเปลี่ยนชุดดำน้ำให้เขาเป็นทรงนี้เลยแล้วลองดูว่ามันจะได้จริงหรือเปล่า อ่าแต่ขวดอันนี้นะเวลาใส่ขวดน้ำมันจะยากนิดนึงนะมันต้องค่อยๆตะแคงนะคะ เห็นไหมมันจะเข้าปากไม่ได้พอดีใช่ไหมลูกเห็นไหมมันเข้าไม่ได้มันเข้ายากเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆตะแคงเขานะ อ่ะค่อยๆก็จัดทรงเขาให้ดี อ่ะ อ่ะถ้ามันเอียงก็อยากให้มันเอียงนะถ้าเอียงเอามันขึ้นมาก่อน อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าทรงนี้จะได้หรือเปล่านะ อ่ะลองบีบดูนะ อ่า ลองดูมันจะได้หรือเปล่าเอาลองดูนะ ลองได้แล้วลองได้หลายๆแบบ วิทยาศาสตร์มันต้องลองเยอะๆ มีผิดแล้วก็มีถูก ถ้ามันไม่ได้แล้วก็ปรับเปลี่ยนกันไปนะ เดี๋ยวลองดูกันนะ อ่า อ่ะลองดู อืม เห็นไหมลูก มันต้องใช้แรงกดค่อนข้างมากเห็นไหม มันถึงจะไหมคะ มันถึงจะจมแล้วมันถึงจะลอยขึ้นมาใช่ไหมอ่า ถ้าคนไหนมีแรงกดน้อย มันก็จะมองไม่เห็นผลนะคะอ่ะเดี๋ยวให้เด็กลองทำการทดลองดูนะคะ เดี๋ยวครูพิมจะมีคลิปวิดีโอประกอบให้เด็กๆดูเลยว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะคะ อ่าเป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่เด็กได้ดูวิดีโอเนาะกุ๋งกิ่งหลอดนักดำน้ำใช่ไหมลูกอ่ามีใครหลังจากที่ดูแล้ว ลองทำการทดลองอีกรอบไหมคะอ่าทำได้หรือเปล่า อ่าคนไหนทำได้หรือเปล่า มีใครทำได้ไหมคะ มันค่อนข้างยากนิดนึงนะ เด็กต้องใช้กล้ามเนื้อฝึกกล้ามเนื้อมือของตัวเองนะ บีบแรงๆเลยคนไหนคนไหนทำได้ยกมือได้เลยนะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยบีบก็ได้นะ อ้าวน้องอะไรเอ่ย แอล
L L เออ อะไรอ่ะ
อ่าซีโต๊ดเหรอทำได้เหรอซีโต๊ด
อ่ะซีโต๊ดซีโต๊ด
ซีโต๊ดทำได้ไหมเห็นซีโต๊ดยกมือ
ไหนซีโต๊ดเปิดไมค์สิครับซีโต๊ด
อ่าซีโต๊ดทำได้ไหมลูก
ซีโต๊ดเปิดไมค์ครับ สวัสดีครับ
ทำได้ครับ
ครับ ไหนดูขอดูของซีโต๊ดหน่อยครับ
อ่าไหนขอโชว์หน่อย วิมขอดูหน่อย
มีครับมี
อ่ะซีโต๊ดบีบ
เมียหนึ่ง
ไหนอ่ะ
อ๋อ มันจมมาอยู่ข้างล่างแล้วใช่ไหมตอนนี้อ่ะอ่ะแล้วมันลอยขึ้นมาได้ไหมลูก
อ๋อ
ไม่ได้แล้วครับ
เห็นไหม อ๋อ เห็นไหมของครูพีมันจะทำไมคะ บีบแล้วมันก็จะจมลงมาใช่ไหมพอปล่อยมันก็จะคายขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมลูก อ่า
ของหนู
แบบนี้นะคะ
ไม่พอ
หรือนักดำน้ำเลยไม่เป็นไร การทดลองมันมีผิดแล้วก็ทำได้แล้วก็ทำไม่ได้ เห็นไหมเดี๋ยวเราต้องฝึกเยอะๆ โอเคไหมครับ อ่าเดี๋ยวเราไปทำกันเดี๋ยวลองลองทำใหม่ได้ โอเคไหมครับ
อ๋อแล้วบอกนำใหม่ได้
ใช
อ่า
่ ทำใหม่ได้ทำใหม่ได้หลาย ๆ ครั้งเลย ไม่ต้องเสียใจใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่มันไม่ถูกต้องแล้วก็เริ่มทำใหม่ลองดูซิว่ามันจะ ผิดข้อผิดพลาดที่ตรงไหนเนาะอ่าโอเค ขอบคุณนะครับซีโต๊ด
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
บ๊าย
ย
ค่ะ
บายค่ะ
อ่าอ้าวมีใครจะอยากจะโชว์ให้ครูพิมพ์ดูไหมคะ ยกมือรอเลย เดี๋ยวครูพิมพ์เลื่อนผ่านจะได้มองเห็นนะว่าหนูจะโชว์ให้ครูพิมพ์ดูอ้าวเอเบิลเหรอ เอเบิลสองทับหนึ่งสวัสดีค่ะ อ้าวเอเบิลลองให้ทำสวัสดีครับ
เอเบิลเปิดไมค์ด้วยครับ
อ่าสวัสดีครับเอเบิลนะเอเบิลลองทำให้คุณดูซิโชว์ให้คุณดูหน่อย โชว์ได้ไหมมองเห็นไหมอ่าเอเบิลลองบีบดู อ่าเอเบิลอ่าโอเคเอาเอเบิลลองบีบแรงๆเลย เป็นเหมือนของครูพิมพ์ไหมมันจมแรงใช่ไหมอ่าไม่มีแรงใช่ไหมเดี๋ยวให้คุณย่า บีบให้ก็ได้
หลุดมือเลย
<laughs> เอเบิลไม่มี แรงโอเค แล้วมันของเอเบิลลอยไหมครับ
ดู
เอ้ยขอโทษครับของเอเบิลมันจมน้ำไหมตอนแรกอะ
จมไหมอยู่บนแรง
ไม่จมใช่ไหมแล้วเอเบิลบีบบีบแล้วมันเป็นไงครับลอยลงข้างล่างไหมครับจมลงข้างล่างไหมลูก
ตอนแรกลอย แล้วจม
จมใช่ไหมอ่าโอเคเห็นผลแล้วใช่ไหมลูก อ่าโอเคขอบคุณครับเอเบิลอ่าโอเค
เอาเลยครับ
อ่าโอเคเห็นไหมคะมีบางคนก็ลองทดลองได้บางคนก็ทำไม่ได้ไม่เป็นอะไร เห็นไหมคะ มันมีการทดลองตั้งหลายแบบอ่าเมื่อกี้คุณเห็นของน้องจิวเวลรี่ อ่าจิวเวลรี่ใช่ไหมจิวเวลรี่อ่าจิวเวลรี่ลองทำให้คุณดูสิอ่าลองบีบแรงๆเลยอ่ะคุณเห็นของจิวแล้ว
ได้เลย
ได้ไหมต้องให้แม่ช่วยหรือเปล่าลูก อ่าให้คุณแม่ช่วยใช่ไหมอ่าลองบีบดูนะคุณมองเห็นน้องจิวอยู่
มันจมนิดเดียวค่ะ
อ๋อจมนิดเดียวใช่ไหมคุณแม่ลองบีบบีบนานๆเลยค่ะคุณแม่ค่ะแม่ลองบีบค้างเอาไว้เลยเนาะเผื่อมันจะรอจมดู ได้ไหมคะอ่าไม่ได้เนาะโอเค มันต้องใช้แรงเยอะมากเลยคุณแม่การทดลองนี้มันต้องบีบแล้วก็ค่อยๆปล่อยมันขึ้นมามันจะจมแบบนี้อ่าโอเคไม่เป็นอะไรค่ะอย่าลืมถ่ายภาพทำการทดลองเอาไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะน้องจิว อ่ะโอเคเห็นไหมคะการทดลองของเราสนุกสนุกนะคะวันนี้เรื่องการทดลองเรื่องหลอดดำน้ำเห็นไหมคะหลอดดำน้ำบางคนก็ทดลองได้ใช่ไหมลูกบางคนก็ทดลองไม่ได้ไม่เป็นอะไรนะคะไว้เราจะมาทดลองกับครูพิมพ์ตอนเปิดเทอมอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวครูพิมพ์จะบอกว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะว่าทำไมมันถึงไม่ได้เนาะลูกเนาะอ่ะโอเคไม่เป็นอะไรนะคะ อ้าวต่อไป เดี๋ยวเราจะจบการเรียนการสอนสำหรับปีนี้นะเราจะไปเจอกันใหม่ปีหน้าใช่ไหมคะคุณหมวยขา
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเราจะเจอกันใหม่ปีหน้าเลย เดี๋ยวเราจะมาทำความเคารพกันก่อนนะคะอ้าวนักเรียนเตรียม ทำความเคารพ ขอบคุณค่ะพบกับคุณครูพิมพ์และคุณ
เลขหนึ่งไว้ก่อนแล้วอ่ะเปิดหน้าเลขหนึ่ง อ่า อ่าเก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลย เหมือนเดิมเลยนะคะอันที่เราเขียนไปเขาเรียกว่าเลขหนึ่งอาราบิกนะคะเลขหนึ่งอาราบิกนั่นเองเด็กบางคนเขียนสวยแล้วครูโบบอกเด็กห้องครูโบก็สวยเด็กห้องครูมี่ก็สวยห้องครูการก็เขียนสวยหูเขียนสวยหลายคนเลยค่ะเด็กๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกกันอีกเหมือนเดิมนะคะอ้าวเด็กๆเปิดไปหน้าว่างๆเลยเปิดสมุดไปหน้าว่างๆใบที่มันว่างๆที่ยังไม่มีเขียนอะไรเลยอะค่ะลูกเปิดไว้เลยนะคะเปิดไว้เลย อ่าเปิดไว้อ่าแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยคุณครูการนะคะจะสอนให้เด็กๆนะคะรู้จักเส้นบนเส้นล่างวันนี้เราจะเขียนง่ายวันนี้เราจะเขียนภาษาอังกฤษ ไหนใครรู้บ้างไหนบอกครูการซิวันนี้ภาษาอังกฤษตัวอะไร อ่าเห็นแล้วใช่ไหมคะอ่ะ
ตัวอาค่ะ ตัวไอค่ะ
ตัวอะไรนะคะ โอ้ยเก่งมากเลยค่ะ
ไอ
ตัว ไอ นั่นเองนะคะตัว ไอ อันนี้มากง่ายมากให้เด็กๆนะคะเริ่มจากเส้นบนเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะอ่าเด็กๆดูคุณครูเขียนให้ดูก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะรอก่อนนะคะเริ่มจากเส้นบนนะคะ อ่าเราจะเริ่มจากเส้นบนลากจากเส้นตรงลงมานะคะ อ่าลากลงมาช้าๆให้ถึงเส้นล่างนะคะนี่แบบนี้เลยนะคะและเด็กๆก็เติมจุดกลมๆเล็กๆข้างบนนะคะเรียกว่า I
ไอ
I
ไอ
อ่าเดี๋ยวครูการจะเขียนให้ดูสามตัวนะคะอ่าเราเริ่มจากเส้นบน ลากเส้นตรงลงมาถึงเส้นล่าง นะ อ่าแล้วก็ใส่จุดกลมๆข้างบนเราจะเขียนอย่างละสามตัวนะคะแล้วเราก็จะยาวลงมานะคะเด็กๆอ่าต่อไป I ตัวที่สามนะคะอ้าวลากเส้นตรงลงมา เติมจุดกลมๆข้างบน อ่าเติมจุดกลมๆด้วยนะจุดกลมๆจะไม่ติดกันนะคะลูกเด็กๆจะต้องเว้นนะคะดูแบบของครูการได้เลยนะคะ อ่าเราหมดไปหนึ่งบรรทัดแล้วนะคะเด็กๆขา เราจะขึ้นบรรทัดใหม่เด็กๆก็ต้องเว้นหนึ่งนะคะ
เว้นหนึ่งบรรทัด
หนึ่งบรรทัดนะคะนี่ดูแบบของครูการเลยเว้นนะคะหนึ่งบรรทัดเราจะไม่ติดกันนะคะอ่าเราจะเริ่มแถวที่สองเราก็ต้องเริ่มให้ตรงกับเส้นบนเหมือนเดิมนะคะอ้าวเริ่มจากเส้นบนลากลงมาให้ตรงถึงเส้นล่าง แล้วก็ใส่จุดกลมๆอ่า แบบนี้เลยค่ะตรงแบบนี้เลย ต่อไป I ตัวที่สองนะคะอ้าวเริ่มจากเส้นบน ลากเส้นตรงลงมา แล้วก็เติมจุดกลมๆ อ่าเก่งมากเลยค่ะ บางคนตั้งหน้าตั้งตาเขียนสวยมากเลย ต่อไปอ้าว ไอ ตัวที่สามนะคะ เริ่มจากเส้นบนนะคะ ลากลงมาให้ตรง ถึงเส้นสีฟ้าเข้มๆ แล้วก็เติมจุดกลม กลม อ้าว คราวนี้นะคะ เด็กๆตอบคุณครูการพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวอะไรคะ ตอบพร้อมๆกันครูการดูจากปากได้เลยค่ะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรลูกตัวอะไร
เลขอาราบิก เลขอาราบิก
นี่ลูกภาษาอังกฤษตัวอะไรคะลูก
นี่ค่ะลูกภาษาอังกฤษลูกภาษาอังกฤษตัวอะไรคะ เมื่อกี้คุณครูการบอกไปแล้วรอบ
ไอ ค่ะ
อ่า เก่งมาก I นะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูการก็จะให้เด็กๆเขียนตัว I แบบนี้นะคะ อาทิตย์นี้เราจะมีการบ้านแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น ก็คือ I นะคะ ให้เด็กเขียนนะคะ I เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะหยุดนะคะ เด็กๆค่ะ
ใช่
พรุ่งนี้เราหยุดหนึ่งวันนะคะ เราจะไม่ได้เจอกัน เราจะมาเจอกันวันพุธกับวันพฤหัส เดี๋ยววันพฤหัสครูการจะมาขอดูตัว I นะคะ ว่าเด็กๆเขียนสวยไหมเสร็จหรือยังนะคะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เด็กๆหยุดเด็กๆค่อยเขียนก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบนะคะ เด็กๆค่ะอ่าแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เห็นไหมคะครูการเขียนชื่อเพื่อนไว้แล้วเนี่ย เด็กหญิงชลินทิพย์ต้องเขียนชื่อบัญชื่อจริงนะคะสองครั้งนะคะ ลูกสองครั้งนะคะ ถ้ายังไม่สวยไม่เป็นไรให้เด็กๆลองเขียนไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเด็กๆก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ลูกขาอ่ะวันนี้นะคะ คุณครูการจะไปแล้วนะ เหมือนเดิมรักษาสุขภาพด้วยนะ หยุดไปเที่ยวไหนก็ต้องระวังด้วยนะคะ ลูกขาตอนนี้ยังมีอยู่นะคะ ลูกกำลังระบาดอยู่ต้องระวังด้วยนะอ่ะเรามาเจอกันวันพุธนะคะ เด็กๆค่ะอ้าวเสร็จแล้วพนมมือ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคุณครูการจะส่งตัวอย่างลงไปในไลน์กลุ่มนะคะ เด็กๆขาถ้าคนไหนยังจำไม่ได้หรือมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวจะส่งไปในไลน์กลุ่มนะลูกนะ